สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา ทดสอบหรือตรวจสอบระบบจ่ายเชื้อเพลิงพอดีรถเรามีปัญหา แรงดันไม่ค้างในระบบ ก็เลยจะมาลองกันอุปกรณ์หลักๆก็ ก็มีอันนี้เป็นรางหัวฉีดที่ถอดมาจากรถนะพร้อมกับหัวฉีดด้วย นี่เขาเรียกรางหัวฉีดนี่หัวฉีดอยู่นี่ หัวฉีด เวลาจะสั่งทำงานอันนี้ปลั๊กแล้วก็เป็นปลั๊กหัวฉีดเก่าแหละเราเอามาทำไว้จ่ายไฟให้มัน ให้ให้หัวฉีดยก แล้วก็จะมีปั๊มปั๊มเราซื้อปั๊มมือสองมา ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเนี่ยปั๊ม
อืม
ก็ต่อเข้าระบบไปนะ
ปั๊มน้ำมันน่ะเหรอ
ใช่ปั๊มน้ำมันให้เป็นมีน้ำมัน สายไฟ อ่าอันนี้ปลายรถรุ่นนี้ตรงปลายรางหัวฉีดเขาจะมีเอาไว้เช็คกดตืดๆหรือเอาเกจวัดแรงดันมาต่อต่อได้
อืม
อ่าเกจนี้ก็ ก็ซื้อมา เป็นชุดแบบนี้ แล้วก็มี ต่อหลายรุ่นนะนะแต่ของเราใช้เส้นนี้นี่อาจจะรุ่นอื่นหรือ อาจจะต่อเช็คระหว่างทางในบางรุ่นที่ไม่มีเขาก็มีมีให้ต่อให้หลายแบบแหละ
อืม
แต่ของเราเราพอดีเราหมุนเข้าได้เลยของเรา
อ่าเราใช้รุ่นเส้นนี้
อ่าหมุนเข้าได้ ก็ไม่มีอะไรยาก อ่า อันนี้มันมันไฟมันไม่แรงนะไม่ได้ spark อะไรมากมายแต่ก็ห่างๆไว้ อันนี้เราจะลอง ตัวนี้เป็นปั๊มปั๊มแรงดันสูงบอกสามบาร์ สามบาร์เนี่ย test ปั๊มก่อน แต่หัวฉีดเราเราไม่สั่งเราดูว่าหัวฉีดมันจะรั่วไหมอะไรเงี้ยก็สั่งปั๊มทำงาน เนี่ยปั๊มทำงานแรงดันตอนนี้อยู่ที่สามบาร์ ประมาณโดยประมาณว่างั้นแหละ
อืม
เสียงปั๊มทำงาน ตรงนู้น มีน้ำมันกระเพื่อมใช่ละคือมันกลับ เห็นไหม regulate อ่ะมันปล่อยกลับ
อืม
เนี่ยปล่อยน้ำมันกลับ นี่แรงดันนี่ตัวนี้ตัว regulate เราว่าจะกักแรงดันได้เท่าไหร่ก็ต้องไปดูสเปคเป็นหลักนะอันนี้แรงดันมาเยอะมันก็จะปล่อยปล่อยจนแรงดันอยู่ในระดับสเปคมันนั่นแหละแต่เราไม่รู้หรอกตัวนี้เท่าไหร่เราก็จะดูว่ามันจะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่ก็ทิ้งไว้สักสิบ ยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาที ถ้ามันไม่ลงไปกว่านั้นก็ก็ถือว่าดีแต่ถ้ามันยังแอบลงไปเรื่อยๆแสดงว่า regulate ไม่ค่อยดีแล้ว อาจจะรั่วอาจจะซึมปิดไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเนี่ยอันนี้อันนี้เราเช็ค regulate อ่าทีนี้ อ่าเช็คหัวฉีดว่าหัวฉีดไหมนี่ หัวฉีด หลักๆอย่างเงี้ยสีแดงอะไรเงี้ยก็จะเป็นไฟไฟบวกอ่ะนะแล้วก็ตาม Data ของเครื่องใครเครื่องมัน นี่ก็ไฟลบ
อ๋อแล้วก็ต่อไฟชื
อ่า
ด
เราก็สั่ง สั่งปั๊มทำงานอืม
อ๋อเดี๋ยวมันก็จะฉีดน้ำมันมาเหรอ
ก็ถ้าหัวฉีดเปิดมันก็ก็ฉีดน้ำมันก็จะจ่ายน้ำมันถ้าหัวฉีดไม่เปิดมันก็ปิด เนี่ยพอเราสมมติว่าหัวฉีดยกตาม ซี พี ยู สั่งเนี่ย มันก็จะ ปึ๊บ เนี่ย อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวเอาหัวนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวหัวนี้ดีกว่าจะเห็นชัด ตรงนั้นอะไรบังมันเยอะ อันนี้เป็นปลั๊กหัวฉีดตรงรุ่น
อืม
อ่า นี่ ดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้ปั๊มเราทำงาน ปื๊ด อันนี้หัวฉีดทำงาน
อ๋อ
นี่ถ้าถ้าเป็นหัวฉีดแบบแบบเครื่องสั่งก็ เนี่ยไม่มีปัญหาถ้าหัวฉีดเงี้ย
อืมก็คือใช้วิธีเอาไฟจี้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ก็ในระบบก็ไฟใช้กล่องเครื่องยนต์เป็นตัวสั่งไง อันนี้เอามือสั่ง
อืม
<laughs> เนี่ยอย่างอ่าหัวแรกผ่านไปอย่างเงี้ยเราก็ลองหัวสองก็ได้ อืม
อืมก็เถิบแบตมาใกล้ๆได้ปะ
นะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ไม่ให้แบตเอามาไกลๆแหละเผื่อสปงสปาร์กไอเบนซินจะได้ไม่โดน
อ๋อ
ก็จะได้เห็นตรงนั้น แล้วก็มีอะไรก็สั่งเลย ก็สั่ง เนี่ย อืม เทสทีละหัว ปึ๊บ อันนี้เราเทสแบบ บ้านๆไม่ได้ลง ลงอ่าเครื่องมืออะไรเยอะ อ่า เทสจนครบทุกหัว คือบางหัวก็ เออเขาเรียกว่า มันจะไม่เป็นฝอยละเอียดมันอาจจะเห็นเป็นบางเส้นไม่ครบ ไม่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย อืม อืม ก็ถือว่าหัวฉีดปกติจากลักษณะของน้ำมัน แต่บางทีอ่ะเขาก็จะ เอ่อเทสแบบนี้แต่ว่าเขาต่อปลั๊กทุกๆหัว แล้วก็จ่ายไฟก็พร้อมกันแล้วก็วัดปริมาณที่ฉีดเนี่ยในเวลาเท่ากันมันจะต้องเท่ากันไง พอทุกหัวแล้วก็จิ้มปึ๊กอย่างนี้ใช่ไหมก็ยกออกพร้อมกันแล้วก็
อืม
ดูดิเออระดับมันเท่ากันไหมอันนี้คือมันฉีดปริมาตร ปริมาณ น้ำมันได้เท่ากัน อย่างบางท่าน
อืม
บางคนเขาก็ ชั่งเลย
อืม
เท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่เราดูดูบ้านๆพอๆแล้ว เราไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
อันนี้ก็เป็นการ เช็คง่ายๆความรู้ก็รวบรวมมาจากของเพื่อนในเน็ต ที่เขาทำให้ดูบ้างอะไรบ้างวันนี้เราเจอปัญหาของเราเองเราก็ ลองทำดูก็ก็วิเคราะห์ได้ ตอนนี้คือหัวฉีดไม่มีปัญหา ก็รอรอลุ้น regulate อย่างเดียวว่า มันจะลงมาจนศูนย์หรือว่ามันจะกักน้ำมันอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ อย่างเงี้ยประมาณนี้แค่นี้